และในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ย้อนหลังของไลฟ์ที่ผมไลฟ์ไปนะครับผมเป็นการตกแต่งแถวบ้านนะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะตกแต่งอะไรไปเพิ่มนะครับผม อย่างแรกก็คือการเอาอ่ารางรถไฟในบริเวณนี้ออกนะครับผมที่ผมย้ายวิลเลจเจอร์ไปที่จุด trade นะ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวทำเป็นท่าเรือนะ ให้เป็นไม้นี้แล้วก็เป็น stone brick แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวอยากจะทำตรงนี้นะ เป็นบ่อน้ำงั้นจะตีกัน ต้องทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่ทำได้ โอ้ยลึกเกิน อ่า และทุกคนสังเกต totem ผมไหมครับผม อ่า ใครนะคุ้นๆ อ่า นี่ใครที่อยากได้นะครับ ทิ้งลิงก์ resource pack ไว้ที่ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเลี้ยง เอ็กเซลโตนะครับผมในบ่อนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องไปที่เพจตรงนี้นะ เป็น Warm Ocean เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเอาปลาการ์ตูนนะครับผมมาผสมพันธุ์ เอ็กเซลโตนะ หกพันบล็อก โอเค ยาวๆ แต่หากรู้ไหมผมลืมหยิบพลุมาอีกครับผม แล้วมันจะซวย อ่า ตอนหลังๆนี่แหละ อ่า พลุจะหมดแล้ว
มาคราฟใหม่ดิ
งานเข้าแล้ว ขี่ม้ากลับแล้วมั้งทรงเนี้ย นี่มีม้าพอดี
โอมันลองเอาชีวิตรอดแบบไอเอาคราฟอะ
แล้วก็ได้ขี่ม้าจริงๆด้วยครับ หลังจากเดินทางมา หกพัน บล็อกก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วคิดว่าจบแค่นั้นเหรอครับผม ไม่หรอก นั่งเรือไปต่อครับ แล้วผมก็ค้นพบกับความจริงบางอย่างครับ
โอ้อะไรโอม
อุตส่าห์มาตั้งไกล ลืม กูทำ Nether Link ไว้นี่หว่า อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ ทำไมมาโผล่กลาง fortress งี้เนี่ย โอเค บ้านอยู่ เก้าร้อยบล็อก เออ ไกล ใกล้กว่าตั้งเยอะ อ้าว ไก่เข้ามาอยู่ใน Nether ได้ไงเนี่ย วัวด้วย อ่ะ เอาวิลเลเจอร์ด้วย โอเค ไม่มีใครเข้าออกได้แล้วนะ
โอเคมากมากเกิด
โอเคครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือตกแต่งบริเวณโดยรอบของ
โอเคถูก
บ่อน้ำนะครับผม อยากจะทำให้แถวบ้านสว่างหน่อย
โอ้ เอ้าไม่ไม่เหมือนกัน
เรียบร้อย
ไอ
ครบหมดแล้วนะครับผม งั้น
สอง
ไลน์นี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ละกันนะครับ
เอ
ก็ใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบาย